ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชม iPad นะครับ Air 4 หรือ Air 4 นะครับ จอขนาด 10.9 นิ้วนะครับ สีเป็น blue sky นะครับเดี๋ยว ลักษณะจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะแกะกล่องให้ดูนะครับได้มาใหม่ๆเพิ่งสั่งเมื่อต้นเดือนธันวาคมนะครับเพิ่งได้มาเมื่อปลายเดือนธันวาคมนี้นะครับจากประเทศสิงคโปร์ส่งมานะครับ
แกะอันนี้ก่อนแล้วกันปากกานะ
อ้าวแกะปากกาก่อน อันนี้กล่องเล็กๆนี้เป็นกล่องปากกานะครับ แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องเป็นกล่องใหญ่เหมือนกันปากกามันก็น่าจะเป็นแท่งเล็กๆเนาะ แกะออกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมดูนะครับ iPad Air 4 นี้นะครับ เราไม่สามารถที่จะไปหาซื้อที่ช็อปได้นะครับเราจะต้อง สั่งซื้อทาง ออนไลน์นะครับทางเว็บไซต์ของ Apple นี่ครับกล่อง
ห่อมาอย่างเดียว
ของปากกานะครับเขาห่อมาอย่างดีเลยนะครับ นี่ครับปากกา
สลักชื่อได้นะ
ครับปากกานี่เป็นปากกา Gen 2 นะครับสลักชื่ออันนี้สลักมายัง
สลักมาแล้วอยู่ข้างใน
อ๋อนี้สลักชื่อมาด้วยนะครับว่าเราต้องการอยากให้เขาสลักก็สลักชื่อมาเลยนะครับ
Apple Pencil
นี่ครับ Apple Pencil นะครับ นี่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อที่ช็อปนี่ไม่สามารถที่จะสลักชื่อได้ใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้เพราะนั้น เรา ลงทะเบียนสั่งซื้อนะครับแล้วก็แจ้งเขาไปเนาะ ถึงจะสลักได้สลักแบบไหนเดี๋ยวแกะกล่องมาให้ดูนะครับ อ้าวตอนนี้เราก็เดี๋ยวจะดึงออกมาให้ดูนะครับ อ้าว ปากกาอยู่ตรงไหนดึงกล่องออกมาแล้ว เขาก็จะมี
นี่ไง
นี่ไงครับปากกา ตัวนี้เป็นปากกา จะใช้อะแดปเตอร์ชาร์จใช่ไหม
แม่เห ล็กวางชาร์จได้เลย
อ๋อเป็นแม่เหล็กวางชาร์จอ๋อ เป็นแม่เหล็กวางชาร์จนี่ครับลักษณะปากกา
Gen 2
เป็นลักษณะนี้เลยครับ
นี่ไงสลักชื่อตรงนี้
นี่ครับเขาสลักชื่อมาเลยนะครับก็จะได้ รู้ว่านี่เป็นของเรานะครับมันจะได้ไม่ปะปนกับคนอื่น เราแกะปากกาออกไปแล้วนะครับสวยมากเลยแท่งนี้เป็นแม่เหล็กในการชาร์จนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะแกะตัว iPad Air 4 นะครับ นี่กล่องใหญ่ นิดนึงนะครับ กว่าจะส่งมาได้ใช้เวลาก็โอ้โหเกือบเดือนเลยนะครับนี่ครับส่งมาจากประเทศสิงคโปร์ นี่เรา แกะกล่องออกมาดูเลย
ว้าว
นี่ครับ iPad Air 4 นะครับ สี Blue Sky ขนาด
หัวมันอย่างเดียว
10.9 นิ้วนะครับ iPad Air 4 นี่ packing มาอย่างดีเลย ครับ เราจะต้องแกะเอา iPad Air 4 ออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็แกะพลาสติกนี้ออกก่อนนะครับ
อ๋อมาดีมาก
เราจะ ห่อมาอย่างดีเลยนะครับ เอาพลาสติกนี้ออก แล้วก็เปิดกล่องดู เอาฝากล่องออกก่อน ฝากล่องออก นี่ครับ นี่ครับ Air 4 นะครับ ขนาด 10.9 นิ้วนะครับ
สลักชื่อ
สลักชื่ออยู่ ในด้านหลังของเครื่อง iPad Air 4 นะครับ เราแจ้งเข้าไปนะครับ เขาก็สลักชื่อไว้ เวลาเราไปใช้งานที่ไหนนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเครื่องอื่นอยู่ เราก็สามารถที่จะดูชื่อของเราได้เลยนะครับ ไม่มีใครเอาของเราไปได้เลย นะครับ โอ้
แกะแบบนะ
ยอดเยี่ยมมากเลย สำหรับ iPad Air 4 ครับก็ต้องเอาพลาสติกด้านในนี้ออกก่อนนะครับ ที่ห่อหุ้ม iPad มาไม่มีเคสมาให้นะครับ เคสเราก็ต้องซื้อเองต่างหาก ราคา iPad เครื่องนี้นะครับอยู่ที่ 23,300 บาทนะครับ ส่วนปากกานะครับ 4,190 บาทนะครับ สำหรับปากกา รวมแล้วทั้งหมดเป็นเงิน สำหรับ iPad Air 4 นี่ครับสั่งอยู่ที่ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ทางของ เว็บของ Apple นะครับ เราสั่งดูราคาที่เลื่อนไปนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมจะดู ก็ดูนะครับนี่ปากกา ราคาอยู่ในเลื่อนดูที่
ปากกานี่
ปากการาคา 4,190 บาทนะครับ ส่วนตัว iPad Air 4 เลื่อนไปที่เท่าไหร่ Air 4 iPad Air4 นะครับอยู่ที่ราคา 23,300 บาทนะครับ ครับแล้วรวมทั้งหมดนะครับรวมภาษีแล้วอยู่ที่ราคา 27,490 บาทนะครับสำหรับ iPad Air 4 พร้อมปากกานะครับ ปากกาเป็น Gen 2 นะครับ ครับสำหรับ iPad Air 4 นี้เราสามารถที่จะค้นหาได้ว่า iPad เพื่อการศึกษานะครับพิมพ์เข้าไปใน Google ได้เลย เสร็จแล้วเราก็เข้าไป ที่นี่ครับที่บอกว่า ตรงไหนนะ ราคา ส่งเสริมการศึกษาและส่วนลดสำหรับ นักเรียนนักศึกษานะครับเราก็คลิกเข้าไป เลยนะครับ นี่ครับพอคลิกเข้าไปแล้วก็จะไปหน้าที่ประหยัดมากยิ่งขึ้นเลยนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะเลือก ได้เลยนะครับ
iPad Air
นี่เราก็เลือกที่
ก็ตรงนี้
iPad Air เลือกเข้าไปเลยนะครับ
ก็เลือกสี
แล้วก็เลือกสีเข้าไป
เราเลือกสีนี้
นี่ถ้าเราจะเลือกขนาดเท่าไหร่ที่ซื้อมานะครับที่บอกราคาอยู่ที่ความจุ256 GB นะครับ
รุ่น Wi-Fi
เป็น Wi-Fi รุ่น Wi-Fi นะครับ ก็คือจะต้องต่อ Wi-Fi เท่านั้น ครับเราเลือกเฉพาะเป็น Wi-Fi นะครับที่ได้ราคานี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น cellular นะครับก็บวกไปอีกประมาณ 4,500 บาทครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจที่อยากจะซื้อ iPad Air 4 เพื่อใช้ในการ ศึกษานะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ก็เลือกไปตามที่ได้แนะนำไปครั้งแรกนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูตัวเครื่องนะครับว่าเปิดมาแล้วทำงานลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ
นี่สายชาร์จมีสายชาร์จมาให้ด้วย
ตอนนี้เราเปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับใน อยู่ด้านในกล่องนะครับก็จะมีสายชาร์จกับอะแดปเตอร์นะครับมาให้แล้วก็มีคู่มือ มาให้เราอ่านนะครับตอนนี้เปิดเครื่อง สวัสดีเป็นภาษาไทยนะครับ เป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ Hello เลื่อนขึ้นนะครับเราก็สามารถที่จะปรับอันนี้ก็เพิ่งเป็นครั้งแรกนะครับ เราก็ใช้เป็นภาษาไทยก่อนนะครับ เพื่อให้เกิดความ อ่านได้คล่องตัวรู้เรื่องนะครับเป็นภาษาอังกฤษค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ครับเปิดมาเลือกภาษาไทยนะครับสวัสดีครับเริ่มใช้อย่างรวดเร็วนะครับ ตั้งค่าด้วยตัวเอง กดเข้าไปเลือกเครือข่าย Wi-Fi ครับ
ใส่รหัสก่อน
ใส่รหัส Wi-Fi ก็เราใส่รหัส Wi-Fi เสร็จแล้วนะครับเขาก็ ข้อมูลและความเป็นส่วนตัวเราดำเนินการต่อนะครับ ครับแล้วก็เราก็วางนิ้วมือของคุณนะครับเพื่อ
อืม มันจะเป็น ตรงนี้มันจะเป็นทัชเวลาเปิดปลดล็อกหน้าจอ
ทัชด้านข้าง ปลดล็อกหน้าจ่อ
ใช
Touch ID เราวางนิ้ว ของเรานะครับเขาให้เราวางนิ้วเหรอ
ใช่วางนิ้วสลับไปเรื่อยๆมันจะสแกนลายนิ้วมือ
เอาแตะอย่างนั้นสแกนเหรอ
เนี่ยมันกำลังเก็บลายนิ้วมือเห็นไหมจะเต็มแล้วเนี่ยเต็มแล้ว
เอาเหรอ เก็บทุกรายละเอียดนิ้วมือของคุณ คนอื่นไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับนอกจากตัวเรา ครับ แตะไปเรื่อยๆจนเพิ่มแล้วสำเร็จนะครับก็ดำเนินการต่อ ไปนะครับ วางนิ้วมือ ตอนแรกก็นึกว่าจะไปวางอยู่ที่ลายนิ้วมือไม่ใช่แต่แตะอยู่ด้านข้างทัช ที่ภาษาอังกฤษ Touch ID นะครับ ใกล้เสร็จสิ้นแล้วก็ทำต่อไปนะครับ ก่อนที่เราจะเปิดใช้งาน แล้วก็สร้างรหัสนะครับ พอเราสร้างรหัสยืนยันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเข้ามาสู่หน้าแอปและข้อมูลนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกเข้ามานะครับมันก็จะขึ้นเป็น Apple ID นะครับเราก็ต้องใส่ Apple ID เข้าไป นะครับสำหรับที่เราลง Apple ID เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ทำตามขั้นตอนของเขานะครับ แล้วเราถึงจะเข้ามาสู่หน้า เดสก์ท็อปของเราที่สามารถที่จะเลือกแอปต่างๆได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วในการ ลงทะเบียนของ Apple นะครับที่เราต่อ Wi-Fi ของเราก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ ครับสำหรับการติดตั้ง ชาร์จ ปากกานะครับเราก็เป็นแม่เหล็กนะครับ เอา นี่ครับเราก็เอาวางใส่อย่างนี้เป็นแม่เหล็กนะครับเสร็จแล้ว Touch ID นะครับ Touch ID ปากกา ถ้าเรา เอาปากกามา วางอยู่ตรงด้านขวานี้นะครับก็จะขึ้น ให้เรา เขาจะตรวจเช็คอยู่ใน ระบบของ Apple Pencil เลยนะครับ นี่ครับถ้าเกิดว่าระบบเครื่องกับปากกาเนี่ยเขาทำงานเชื่อมต่อกันนะครับเราก็สามารถที่จะใช้เลยนะครับเพราะว่าที่ปากกานั้น ไม่มีปุ่มสวิตช์ที่เปิดปิดนะครับ นี่ครับปากกาสามารถที่จะเขียน ได้เลยนะครับ โอ้สวยงามมากฮัลโหลสวัสดี นะครับ สามารถที่จะทำไฮไลท์ ตัวหนังสือหรืออะไรได้เลยนะครับก็สะดวก ถึงบอกว่าเป็น iPad Air 4 เพื่อการศึกษานะครับ สำหรับน้องๆนักศึกษา หรือว่านักเรียนที่อยากจะใช้ iPad Air 4 เพื่อการศึกษานะครับก็สามารถที่จะพิมพ์เข้าไปใน Google ว่า iPad เพื่อการศึกษานะครับ ก็สามารถที่จะทำได้ตามที่ได้แนะนำไปในครั้งแรกนั้นนะครับ ที่เราก็สามารถที่ซื้อมาใช้งานได้เลย เลือกเอาจะเป็น Wi-Fi หรือว่าเป็น cellular ถ้าเป็น cellular ก็บวกเงินเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ครับส่วนสายชาร์จก็ไม่น่าจะมีอะไรทุกคนก็ผมคิดว่าก็ใช้งานได้ปกตินะครับส่วนอย่างอื่น ขอบคุณนะครับสำหรับ ติดตามรับชมในคลิปนี้ อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ